ยังอยู่ที่เรื่องราววงการบันเทิงเกาหลีอยู่นะครับกับเรื่องราวคดีอาชญากรรมของซึงรี อดีตสมาชิก Big Bang นะฮะกับคลับ Burning Sun อันอื้อฉาวนะครับล่าสุดก็มีการตัดสินออกมาแล้วนะฮะมีความผิดหลายข้อหาเลยนะรวมทั้งเรื่องราวของ IG ของเขาซึงรีตอนนี้ก็ปลิวไปแล้วด้วยครับ ผลพวงมาจากคดีนี่แหละนะฮะกรณีที่ซึงรีอดีตสมาชิก Big Bang ครับได้รับการตัดสินว่ามีความผิดรวมทั้งสิ้น 9 ข้อหาด้วยกันซึ่งเกี่ยวเนื่องมาจากมหากาพย์คดีคลับ Burning Sun ที่ซึงรีก็ได้รับการตัดสินว่ามีความผิดในคดีทางเพศ ทั้งในเรื่องของการจัดหาผู้หญิงมาให้บริการแขก VIP และอีกหลากหลายคดีครับล่าสุดบัญชี Instagram ของซึงรีครับได้ถูกลบปลิวหายไปจากโลกโซเชียลไปเป็นที่เรียบร้อย ความผิดใน9ข้อหาครับที่ซึงรีถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยก็มีหลายข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทางเพศซึ่งศาลได้สั่งจำคุกเป็นเวลา1ปีกับอีก6เดือนโดยจะมีการปล่อยตัวซึงรีจากการรับโทษจำคุกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2023 ด้าน IG ของซึงรีครับได้ถูกระงับการใช้งานในวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีการบอกล่วงหน้าเนื่องจากผู้ต้องหาคดีทางเพศจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ IG ครับส่วนข้อหาอื่นๆที่ซึงรีถูกตัดสินว่ามีความผิดอาทิข้อหาแชร์ภาพผิดกฎหมายค้าประเวณีอาชญากรรมทางเพศการพนันยักยอกเงินละเมิดพรบสุขาภิบาลอาหารไปจนถึงข้อหายุยงปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงอีกด้วยครับ ก็ได้รับโทษไปหลายข้อหาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ